สั่งข้าวนายุทธนานๆมาเจอกันทีหน้าใสขึ้นมากนายุทธไปใช้อะไรมา
เซรั่มนิสิตจ้า
ใช้นานไหมเนี่ยกว่าจะเห็นผลเพราะปกติอะเนี่ยหนูไม่ได้มาเกือบสองเดือนแล้ว ตอนนี้ทำไมแบบหน้าใส เห็นอยู่หน้าเตาทุกวันเมื่อก่อนก็ดำดำ
ใช้มานานแล้วประมาณสักสี่เดือน ประมาณสี่เดือนนี่เนี่ยที่ใช้อยู่ ใช้แล้วหน้าใสขึ้นและดีขึ้น เนี่ยอยู่กับเตาแต่ก็หน้าไม่คันไม่แสบไม่แพ้ ใช้แล้วดีขึ้น
แล้วก่อนที่จะมาใช้อันเนี้ยนายุทธเคยใช้แบรนด์อื่นไหมคือหนูหนูก็เห็นแบบหลายเนี่ยหนูมาตลาดใช่ไหมหนูก็จะเห็นแบบหลายคนเข้าครีมมาขายนายุทธเคยซื้อลองลองเคยลองแบบซื้อใช้ไหม
เคยลองซื้อใช้แต่ไม่ดีเหมือนเซรั่มนิสิตอ่ะ อันนั้นนะมันแสบหน้ามาก ใช้แล้วไม่ดีแพ้
แล้วนายุทธไปซื้อมาจากไหนตามตลาดนี่เหรอ
ไม่ใช่ที่วสันต์
อ๋อไปซื้อมาที่วสันต์ไงแล้วนายุทธมั่นใจได้ไงว่ามันปลอดภัย
ลองใช้แล้วมันดีดีขึ้นจ้ะ แถมมีเลขจดแจ้งด้วย เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เขาบอกต่อๆกันมาเลยลองซื้อมาใช้
วิแต่นี่หน้าใสขึ้นมากเลยนะเนี่ยมีมีตัวอย่างไหมอะเดี๋ยวหนูจะไปซื้อมาใช้บ้าง
มีจ้ะมี
อันนี้คือใช้มาไม่แพ้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อันนี้คือใช้มาสี่เดือนนะจ๊ะเห็นผลขนาดนี้ใช่ไหม
ก็เห็นผลแต่แต่ขวดแรกแล้ว ใครๆเห็นก็ทัก
อืมเดี๋ยวหนูไปซื้อมาใช้บ้างเดี๋ยวนายุทธก็ขายของไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ